สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวภูทับเบิกนะคะ เป็นครั้งแรกของมิวเลยนะคะ แล้วก็แก๊งพี่ๆนะคะ ทีม สามแปด Station นะคะ ที่วันนี้นะคะ พวกเขาจะพาเราไปเที่ยวกันนะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ ของมิวนะใช้มอไซค์เป็นการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพช่วง หกโมง นะคะ ออกเดินทางจากกรุงเทพไป ไปพักที่เขาค้อก่อนนะคะ หนึ่งคืนนะ ก็เดี๋ยวมิวเดินทางจากกรุงเทพไปใช่ไหมคะ ไปลงจุดที่เขาค้อตอนกลางคืนมิวถึงตอนตีสองนะคะ หลังจากตีสองก็พักผ่อนกันเนาะ กางเต็นท์เช้ามานะคะ ตื่นมาเราก็มุ่งหน้าไปที่ภูทับเบิกนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้นะคะ คือการไปพัก จุดสูงสุดแล้วกันของภูทับเบิกเพื่อรับลมหนาวนะคะ อุณหภูมินะคะในคืนวันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา นะคะ แล้วก็มีหมอกทั้งคืนเลย เราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ เป็นคืนที่สอง นะคะ แล้วก็กินหมูกระทะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็น ทีเด็ดเลย นะคะ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนถ้าจะมาก็ใส่เสื้อกันหนาวกันหนาๆเลยนะจ๊ะ ผ้านงผ้านวม แต่ใคร เอ่อ เช่าบ้านเช่าที่พักไว้นะคะ ก็ดีหน่อยเนาะ กันลมหนาวได้นะคะ ส่วนระยะทางนะคะ โค้งชัน นะคะ ขับรถระมัดระวังกันนะ แล้วก็ เอ่อ คุ้มเลยนะคะ พอมาสัมผัสกับธรรมชาติไม่ได้ร้อนในการเดินทางนะคะ แล้วพอถึงเป้าหมายก็คือหนาว แต่ก็หนาวแบบสุขใจกันเลยทีเดียว นะคะ เออ ขับรถไปนะคะ ก็ ขับมอไซค์มันอีกฟีลนึงนะคะ รู้สึกสนุกมาก แล้วก็ อืม ได้ประสบการณ์ในการเดินทาง นะคะ เอ่อ แล้วก็สนุกค่ะ พวกพี่ๆน่ารักมากเลยนะคะ พาเราไปไหว้พระนะคะ ไป ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ธรรมชาติ อ่า ได้เรียนรู้นะคะ มิตรภาพ แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆ ความทรงจำ ได้ทำคอนเทนต์หลายๆอย่างอะนะคะ ซึ่งคือกลับมาเนี่ยต้องบอกว่าพี่ทริปหน้าไปเหอะ ไปอีกเหอะ เดือนธันวาเนี่ย เอาเร็วๆเลย คือติดใจอยากไปอีกนะคะ อืม มีคนถามว่า อืม ถ้าเนี่ยขับมอไซค์ไปอะเหนื่อยไหม มันดูหนึ่งมันน่าจะอันตราย แล้วสองมันน่าจะเหนื่อยนะ มัน ถ้า เทียบกับความรู้สึกที่ได้ไปได้ไปสัมผัสมิว มิวว่าไม่เหนื่อยนะ แต่มันก็มีนั่งที่ ที่แบบว่ามันตูดชาๆ มีเมื่อยๆ มีบ้าง แต่ว่ามันก็สามารถไปทำงานต่อได้เลย ยิงยาวนะคะ ก็ขับมอไซค์ระมัดระวังนะคะ ส่วนค่าน้ำมันเนี่ยมิวไม่ได้จดไว้นะว่ามันประมาณสักเท่าไหร่ เตรียมไปสัก พันห้าร้อย แล้วกันเนาะ เพราะว่าแวะปั๊มทีก็เติมทีนะคะ อ่า ครึ่งถังทีก็เติมทีนะคะ แต่ไปกันเยอะๆก็สนุกค่ะ พวกเราไปกางเต็นท์กันนะคะ พักผ่อน กินลมชมวิวนะคะ ได้ขับรถเล่นด้วย ก็สุขใจมากเลยค่ะ เอ่อ ภูทับเบิกนะคะ ระยะทาง เอ่อ ไปกลับ สี่ร้อย กว่ากิโลอะนะคะ ขาไป สี่ร้อย ขากลับอีก ห้าร้อย เป็น เก้าร้อย พันหนึ่งไปนะคะ ก็โอ้ระยะทางยาวไกลเนาะ ดูเหมือนไกลแบบมิวตกใจเหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเรามาเที่ยวไกลจัง <chuckles> ไกลไม่พอนะ ขับมอไซค์มาด้วยมันดู ดูเหมือนอันตรายเนาะทุกคน แต่จริงๆถ้าได้มาสัมผัสอะ มันสนุกมากเลยนะ การขับมอไซค์ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ แต่ก็เนาะ ใครชอบสะดวกยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่บอกว่าทริปนี้มันสนุกมาก มันสีสันหัวเราะธรรมชาติ มันอิ่มมากค่ะ มันได้พักผ่อนนะคะ ส่วน อ่า ใครที่มีแผนจะไปเที่ยวรับลมหนาว ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ทับเบิก ภูกระดึง สอยดาว ภูต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าหมอกแรงนะคะ ใครจะกางเต็นท์เตรียมผ้าไปนะคะ แล้วก็พอเราขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ย รู้ไหมทุกคนหายเหนื่อยเลยแหละ มันไม่เหนื่อยอ่ะ มันชื่นใจ มันเป็นธรรมชาติ มันชื่นใจอ่ะ สูดลงปอดเข้าไปเยอะๆนะคะ บรรยากาศที่บางทีมัน บรรยากาศเงี้ยมันหาดูได้ยากนะ จะไปตามคาเฟ่หรืออะไรเงี้ย ก็มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ฟีลเนี้ยเนาะ อันเนี้ยมันคือเป็นเรียลจริงๆนะคะ เป็น เป็น มันก็เปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับมิวนะ จริงๆมิวเป็นคนที่ไม่ค่อย เอ่อ กางเต็นท์หรือลุยๆอะไรสักเท่าไหร่นะคะ พอได้ อืม วันหนึ่งของชีวิตอะเนาะ สักครั้งหนึ่งอะ อยากให้ได้ลอง ถ้าได้ลองแล้วก็ถามว่ารอบหน้ามาอีกไหม มาอีกเลยนะ มันเหมือนจะเหนื่อย มันเหมือนจะร้อน มันเหมือนจะไม่ทนนะ แต่คนเราเกิดมาชีวิตเดียว ไม่ลองไม่รู้นะ จริงๆ มิวเชื่ออยู่อย่าง ไม่ลองไม่รู้นะคะ ก็ยังไงก็ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็รบกวนติดตามคลิปด้วย